TOT SME Solution การให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่ครบวงจรสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งจะช่วยลดต้นทุน เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ด้วยบริการระบบสื่อสารที่ตอบสนองทุกความต้องการ เริ่มจากระบบอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้การสื่อสารของทุกธุรกิจ เอส เอ็ม อี เชื่อมต่อกันอย่างง่ายดาย สอดรับกับสังคมดิจิทัลในปัจจุบัน TOT High Speed Internet บริการอินเทอร์เน็ตที่มีทั้งเทคโนโลยี เอ ดี เอส แอล ผ่านสายโทรศัพท์ หรือ TOT Fiber to You บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านใยแก้วนำแสง หรือ เอฟ ที ที เอ็กซ์ ที่มีความเร็วสูงและความเสถียร เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี หอพัก คอนโดมิเนียม โรงแรม นอกจากนี้ยังมีบริการ TOT Wi-Fi บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงครอบคลุมทั่วไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ทำให้ธุรกิจของคุณไม่ขาดการติดต่อบนโลกออนไลน์ สำหรับในส่วนของ เอส เอ็ม อี ขนาดใหญ่ที่ต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบส่วนตัว และมีประสิทธิภาพสูง เรามีบริการ TOT Lease Line Internet อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบวงจรเช่า เป็นการเชื่อมต่อผ่านโครงข่ายของ ทีโอ ที แบบส่วนตัว ทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตมีความรวดเร็ว และปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูง ตอบโจทย์ทุกธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือหากธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของคุณต้องการอินเทอร์เน็ตไร้สายที่มีคุณภาพ และต้องการควบคุมจำนวนผู้ใช้งานได้ ที โอ ที ขอเสนอ TOT iLife เป็นทางเลือกใหม่สำหรับองค์กรของคุณ TOT iLife เป็นบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ที่สามารถบริหารจัดการและควบคุมจำนวนผู้ใช้งานได้ ทำให้บริหารจัดการการสื่อสารในองค์กรของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ ที โอ ที มีบริการ TOT Net Call บริการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต ทางเลือกสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ยุคใหม่ สามารถโทรหากันได้ทั่วโลกผ่านอินเทอร์เน็ต ใช้งานได้สะดวกหลากหลายช่องทาง ทั้งการโทรออกไปยังโทรศัพท์พื้นฐาน หรือโทรศัพท์มือถือที่อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศ เพิ่มความสะดวก รวดเร็ว เสียงคมชัด ในราคาประหยัด ไม่เพียงแต่บริการด้านอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์เท่านั้น อีกหนึ่งบริการที่เหมาะกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการการเข้าตรงถึงกลุ่มเป้าหมายได้ในทันที ในปริมาณมาก ในเวลาเดียวกัน เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการ หรือแม้แต่กระจายข่าวสารในองค์กร แจ้งข่าวสำคัญการนัดหมาย ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ที โอ ที มีบริการ TOT Bulk เอส เอ็ม เอส บริการส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อการใช้งานที่หลากหลาย ประหยัดกว่าเมื่อเทียบกับการส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีหลายสาขา ที โอ ที ยังเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ในการบริหารงานของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อชิงความได้เปรียบทางธุรกิจ เช่น การประชุมนอกสถานที่ ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ที โอ ที จึงมีบริการ ที โอ ที e-Conference ระบบประชุมทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ต ช่วยให้องค์กรสามารถจัดการประชุมได้ทุกที่ ทุกเวลา ง่ายต่อการใช้งาน เพียงล็อกอินเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ผู้ประชุมก็สามารถเห็นทั้งภาพและเสียงที่คมชัด รวมถึงการนำเสนอไฟล์เอกสาร ไฟล์ภาพ การส่งข้อความสนทนาแบบเรียลไทม์ ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายและเวลา เว็บไซต์เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารสำคัญบนโลกอินเทอร์เน็ตของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที โอ ที มีบริการ ที โอ ที ดับเบิลยู เอ็ม เอส เว็บไซต์สำเร็จรูปที่มีระบบการจัดการเว็บไซต์ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ดูแลเว็บไซต์ สามารถบริหารจัดการแก้ไขปรับแต่งเพิ่มเติม ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่น ๆ ในการแก้ไข ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น สำหรับผู้ประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการจัดเก็บข้อมูล ที่ทำการรับส่งผ่านเครือข่าย ทั้งนี้เพื่อป้องกันการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางในการทำผิดกฎหมาย ที โอ ที จึงนำบริการ ที โอ ที NetLock ที่เป็นบริการจัดเก็บข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์เหล่านี้ไว้ ช่วยให้องค์กรมีความปลอดภัย และมีระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถรองรับกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ การลดต้นทุนเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที โอ ที จึงช่วยท่านเจ้าของธุรกิจประหยัดกว่า ด้วยการนำบริการซอฟต์แวร์ เพื่อบริหารจัดการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในชื่อ Cloud App Powered by ที โอ ที บริการให้เช่าโปรแกรมระบบสนับสนุนการดำเนินธุรกิจผ่านเว็บ ด้วยซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันที่เหมาะสม ผู้ใช้บริการสามารถเรียกใช้งานระบบ ไอ ที ผ่านเว็บได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องลงทุนทางด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรือบุคลากรด้าน ไอ ที ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย มีให้เลือกทั้งระบบบัญชีออนไลน์ ระบบบริหารจัดการโรงแรม ระบบขายหน้าร้าน ระบบแอนตี้ไวรัส ระบบ Cloud Conference ทั้งหมดนี้คือหลากหลายบริการจาก ที โอ ที SME Solution แบบครบวงจร เพื่อความสำเร็จของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของคุณ
Moving forward to digital good life.
ที โอ ที การสื่อสารเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคม